Vorsicht.
สวัสดีปีใหม่ทางเยอรมันค่ะ มาดิ มาดิ Kurz halten. Kurz halten.
Frohes neues Jahr!
Kannst du mich?
Frohes neues Jahr, Junge. Wie geht's dir denn so? Hast du schon gefeiert heute?
Nee.
Nee, ganz in Ruhe. Hey, da, guck mal, da kommen sie. Mann, Leute.
มาชมปีใหม่ทางประเทศเยอรมันนะคะ นี่ก็เป็น แล้วก็จุดอยู่หน้าบ้านมีนาเองค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนอกที่เขาจะเล่นพลุกันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนอก Was heißt das denn? <laughs> Hast du zu fest? Die Erde ist zu hart.
Nee, das ist mein
Du bist aber gefährlich. Vorsicht! Der ist aber gefährlich. ตอนนี้ทางประเทศเยอรมันก็กำลังจะเล่นพลุกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของมีนาเองจ้า นี่ทางครอบครัวก็กำลังจุดพลุกันนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมาฝั่งนี้คืนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ จากประเทศเยอรมันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ เรามาดูชมฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นรอบๆบ้านของมีนานะคะ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ในตัวเมืองนะคะ จะเป็นบ้านนอกนะคะ Ist nicht. <laughs> อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของถนนบ้านนอกบ้านเรานะคะ ถ้าเป็นในเมืองนี้จะเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อบ้าน บ้านมีนาจุดนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านของเราเองนี่บ้านของเราก็จะมีสีสันหน่อยหนึ่ง พ่อบ้าน กำลังจุดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมของเรานะคะ ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาจ้า ให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ทางนู้นอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า In Deutschland ที่เยอรมันค่ะ Um welches Land handelt es sich? In Deutschland ค่ะ คุณรุตนะคะ คุณรุต นี่ก็จะเป็นแค่ถนนหน้าบ้านของเรานะคะ มาชมกันค่ะ Das war's. Das war's. Das war's. ตอนนี้พลุของเราก็จุดหมดแล้วนะคะ เราก็มาชมพลุของเพื่อนบ้านนะคะ อุ้ย อุ้ย Von wem denn? <laughs> Von wem war gerade? ตอนนี้บรรยากาศหนาวมากเลยนะคะ อยู่ บรรยากาศติดลบองศาค่ะ ตอนนี้มือเริ่มแข็งแล้วค่ะ มือเริ่มแข็งแล้วค่ะ เราจะเบี่ยงไปทางนู้นนะคะ เบี่ยงไปทางนู้นค่ะ ถ้าเราเข้าไปในเมืองนะคะ จะเยอะมากเลย ไม่ต้องเข้าในเมืองนะคะ แค่ในสี่แยกก็พอนะคะ จะเยอะมากนะคะ ทางเยอรมันก็จะให้ความสำคัญกับการเล่นพลุเยอะมากเลยนะคะ ในแต่ละปี อุ้ย <laughs> ไม่รู้ของใครตกมาด้านหลังค่ะ <laughs> Ist kalt, Hände.
Ja, ich merke auch schon, ich habe meine Brille hier in der Hand.
<laughs>
Sehr kalt.
เออ Kommt noch was?
Ich glaube, das Schönste ist gewesen.
Letztes Jahr war ein bisschen mehr.
Meinst du?
Ja, da hinten die so Straße hab ja.
Ach echt? Aber hier so war dieses Jahr jetzt schon ganz gut. Das war,
Ja.
oder waren wir letztes Jahr waren wir nicht hier.
Ja, genau. Ich war gar nicht hier 2 Jahre.
Wir waren gar nicht hier.
<laughs> Oh, ja, da. Aber letztes Jahr, wir waren von der anderen Seite am Fenster geguckt, da war viel. Ja.
Reicht genug.
Wir gehen auch langsam wieder rein.
Ja, habt noch einen schönen.
<chuckles> Frohes Jahr. Oder kommt noch was?
Das ist laut. Warte, ich stell dich mal auf laut.
จะมีการเล่นพลุอย่างนี้ไปอีกสักอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็ทยอยเล่นกันนะคะ รอบๆบ้าน แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราหนาวมากเลยนะคะ มือเราแข็งแล้วค่ะ เราจะเข้าบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ ขอให้สุขสมหวังเฮงๆปังๆกันจ้า ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านมีนาเขาก็จุดนะคะ หน้าบ้านหลังบ้าน แต่ตอนนี้เราจะเข้าบ้านแล้วนะคะ <chuckles> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ